สวัสดีครับผม Bas Babar นะครับผมพบกันอีกแล้วนะครับ Bas Babar บาสคนเดิมนะครับผมวันนี้วันดีอีกแล้วนะครับผมเราจะมากินของอร่อยอร่อยอีกแล้วนะครับผม นั่นก็คือเมนูทุกคนก็จะบอกว่าเมนูมาม่าอีกแล้วเหรอหมูย่างอีกแล้วเหรอใช่ครับผม ผมไม่รู้จะกินอะไรจริงๆครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเราก็จะแนะนำเมนูที่จะกินวันนี้กันเลยนะครับ เมนูแรกนะครับทุกคนก็รู้แล้วเนาะก็จะเป็นนี่ครับผมเป็นมาม่าเผ็ดเกาหลีนะครับยี่ห้ออะไรทุกคนก็คงจะรู้แล้วแหละ นี่นะครับผมประมาณนี้เลย และอีกอันนึงนะครับก็จะเป็นหมูย่างนะครับหรือว่าเนื้อย่างนะครับเป็นเนื้อหมูย่างเกาหลีนะครับผมก็คือหมูย่างธรรมดานี่แหละครับ จิ้มกับนี่ครับน้ำจิ้มเนื้อย่างนะครับทุกคน แต่เหมือนเดิมนะครับก่อนที่จะไปกินกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์กด subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และทุกคนพร้อมกันหรือยัง ไปกินกันเลย เนื้อติดมัน โอเค กินเนื้อย่างอร่อยมากครับทุกคน และสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับ หรือว่าผู้ชมท่านใดนะครับ ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์และกด Subscribe นะครับ ให้ช่อง Bas Babar ของผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ อย่าว่าอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ของช่องเราก่อนใครนะครับ และผมฝากกดติดตามหรือว่ากดถูกใจเพจ Facebook ของผมด้วยนะครับ ชื่อว่าเพจ Bas Babar นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันเข้ามาเยอะๆนะครับ และเจอกันคลิปต่อไป